จริง อยากกล่าวต้อนรับเหมือนกันนะคนที่เพิ่งมาเริ่มรู้จักพวกเราสองคนนะครับผ่านเรื่องซีรีส์ทำนายไทยทัพที่เพิ่งจบไปนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็อยากที่จริงอยากจะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมชื่อจิมมี่นะครับผมแล้วก็ข้างๆผมชื่อซีนะครับ
ครับผม sea_tawinan ครับผม
เราสองคนก็เล่นซีรีส์ด้วยกันมา3เรื่องแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ผมไม่รู้แหละว่าพวกคุณรู้จักผมกันตอนไหนนะครับแต่ว่า แน่นอนว่าพวกคุณที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวจะได้เจอคุณตำรวจกับนักร้องลูกทุ่งอย่างแน่นอน
ว่าแล้วก็เข้าซีรีส์เรื่องใหม่
ครับ
คือไอ้จริงๆพลิกบทบาทเฮียคนพอสมควรเลยนะ
เดี๋ยว
ฮะ
คนที่พลิกเนี่ยคนที่พลิกสุดๆไปเลยนะเอาผมเหรอ ไหนลองหลงรักลูกสาวกำนัน สักทีหนึ่งบทเพลง
ผูกพันด้วยชีวิต
ร้องอย่างเดียวไม่ได้ นู่นนู่นกล้องอยู่นู่น
ขอไปฝึกก่อนได้ไหมครับ ครับผมก็คือด้วยตัวละครของเปเปอร์เนี่ยค่อนข้างฉีกมากๆจากตัวผมเลย คือเราเองไม่ค่อยถนัดความแบบเอ้ยเจ้าเล่ห์อะ bad boy คือเรารู้สึกว่ามันห่างตัว เอ๊ เอ๊ะมันห่างตัว มันห่างตัว ทำไมอะครับชอบไหมครับ ชอบแบนๆเนี่ยชอบ
ชอบก็เจอไปเลยสองเรื่องเลย Bad Boys สองเรื่อง
คือเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีความ คือท้าทายมากๆ เพราะว่าต้องร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่ง ผมเองต้องไปฝึกลูกคออีกค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะว่ารายละเอียดของเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันผมว่ามัน รายละเอียดอ่อนมากๆคือ
ถูกต้องถูกต้อง
มันต้องไปเรียนรู้อีกเยอะ
ถูกต้องและ ที่ต้องเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเลยนะ
ครับผม
ต้องจีบป้องปืน
อันนี้ไม่ได้ยาก อันนี้ไม่ได้ยาก เพราะว่าเสน่ห์ผมแพรวๆอยู่ เสน่ห์ผมอาจจะจับตัวคุณอยู่แน่นอน
อ่า
ไม่ต้องใช้กุญแจมือก็จับตัวคุณได้ครับ
โอเคไม่รู้
ผมพูดถึง
ก็
<laughs> ผมพูดถึงป้องปืนดีกว่า
อะไรนะ
พูดถึงป้องปืนดีกว่า
ป้องปืนไม่ต้องพูดอะไรมาก
เอ้ย
ใส่แว่นพกปืนเท่ๆ
เอ้ย
แค่นั้นแต่ว่าในเรื่องเนี่ยอาจจะไปหลงรักลูกสาวกำนันอีกรอบสอง พอแล้ว เอาเหมือนจะโดนเส้นใครสักคน ครับ มารวมตัวกันอีกทั้งทีเนี่ย เราก็อยากจะเปิด trailer ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
คือตอนที่เขาเปิดก็เปิดที่นี่แหละ
ใช่เขาเปิดที่นี่
เปิดที่นี่แหละ
แต่ว่าตอนนั้นพวกเราอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ค่อยได้ยินอยากฟังคืออยากดู
เออ
react ของทุกคนนั่นแหละ แบบจริงจังอะไร
ใช่
เหมือนตอนที่เรานั่งดู Final EP ทำนายทายทัพด้วยกันไง
งั้นเรากลับไปดูข้างหลังไปไหม
ครับ
ครับผม
เป็นไง ตรงไหนดังสุด
อันสุดท้าย
โอเค
อันสุดท้าย
ตามนั้น
ครับผม เรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าโปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้องปืนนะ
I will always save you นะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
ในปี 2026
yeah ปรบมือ
ครับ
เย้ ขอบคุณครับ เอาล่ะ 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 ความฝันของเราเนี่ย ยังไม่จบลงเท่านี้
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เรามีฝันหลายฝันแล้ว แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งตื่นนะครับ เรามีอีกฝันอีกหลายๆฝันเลยที่อยากให้ทุกคนได้ ชมนะครับ ไปเลยไหม
ไปกันเลยไหมพร้อมไหมครับพร้อมจะฝันต่อไหมครับ ขอเสียงหน่อย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
Let's go!